และวันนี้เราอยู่กับ Dynavin Thailand นะคะ จะมารีวิวโช้คประตูท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นของ Hyundai Staria รุ่น S กันค่ะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าออปชันเดิมเนี่ยเขาไม่มีมาให้แต่วันนี้เนี่ยทาง Dynavin ก็สามารถจัดให้ได้เลย การเปิดปิดของเขานะคะ สามารถเปิดปิดได้หลายตำแหน่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรีโมทคอนโทรลปุ่มหน้ารถคนขับนะคะ หรือแม้แต่ปุ่มฝาท้ายนั่นเอง กระบอกโช้คของเรานะคะ ก็มีขนาดใหญ่แข็งแรงได้มาตรฐานเลยทีเดียวบอกเลยว่าอำนวยความสะดวกมากๆนะคะ ต่อการใช้งานเวลาจะเก็บของหลังรถนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะของเราก็ยังมีระบบ safety กันหนีบกันกระแทกให้ด้วยบอกเลยว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ของเรานะคะเป็นชุดปลั๊กอุปกรณ์ตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของการหมดวารันตีรถนั่นเอง และสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการในส่วนของออปชันโช้คประตูท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นของ Hyundai Staria รุ่น S แล้วก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะคะ